โจรที่ชอบเหล้าสีขาว แล้วก็อยากให้แฟนหน้าขาวด้วย
อืม
คือหนุ่มรายนี้เนี่ยนะคะไปก่อเหตุขโมยวอดก้าใครเล่าข่าวนะคุณผู้ชม แล้วไม่ใช่แค่นั้นไปขโมยครีมหน้าขาวด้วย บอกว่าจะเอาไปให้แฟน อยากให้แฟนเนี่ยผิวขาวสวยใส <laughs> นี่ภาพจากกล้องวงจรปิด 3 กันยายนก่อนนะคะ ที่ห้างโลตัสสาขาสตึก จังหวัดบุรีรัมย์จับภาพผู้ชายใส่เสื้อสีดำแล้วก็เอื้อมไปหยิบขวดเหล้าวอดก้าจากชั้นค่ะ คือพนักงานเขาก็เดินไปเดินมานะ นายคนนี้เสื้อดำนะไม่แคร์อะไรเลยค่ะ เหมือนตอนแรกก็หยิบดูสักพักหยิบไปแต่ไม่จ่ายตังค์นะคะ เอาไปเลย ทีนี้พนักงานเขาจับได้ว่าขโมยของนี่ค่ะ นายคนนี้ก็หนีออกไปหน้าตาเฉย แถมยังไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านหลบหนีไปด้วย นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้นะ นี่ตอนนี้วิ่งวิ่งมานะคะ พนักงานเขาก็กำลังจะคว้าตัวเฮ้ยเดี๋ยวไปไหน ไม่ทันไปซะแล้ว ล่าสุด 6 กันยายนคือผ่านไปประมาณ 3 วันตำรวจสภ.สตึกไปควบคุมตัวนายสิงหาทุมขอนหรือสิงห์อายุ 38 ปี ตอนที่กำลังนั่งดื่มสุราอยู่กับเพื่อนที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
กับมอไซค์เนาะ
ถามนายสิงห์บอกว่าอ๋อไม่ใช่แค่วอดก้าอย่างเดียวที่ผมขโมยมานะ ขโมยครีมทาหน้าขาวจากร้าน 7-Eleven สาขาสตึกอีกหลายครั้ง รวมทั้งหมด 120 ซองค่ะ ถามเอาไปทำไมเจ้าตัวบอกว่าอ๋ออยากให้แฟนน่ะหน้าขาวใส แล้วแฟนคนนี้เพิ่งรู้จักกันได้ประมาณ 5 เดือน ซื้อไปฝากเขาเขาน่าจะไม่ได้ซื้อด้วย ขโมยไปฝากด้วยคิดว่าสาวจะชอบนะคะ แต่มาถูกตำรวจจับซะก่อน นายสิงห์สารภาพต่อนะว่าขโมยวอดก้าจากห้างโลตัสเนี่ย3 ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกได้มา 2 ขวด ครั้งที่ 2 ก็ได้มา 2 ขวด ครั้งที่ 3 เนี่ยพนักงานของห้างจับได้แต่เขาหนีได้ทันซะก่อนนะคะ ถามว่าทำไมแหมชอบวอดก้าจังเลย เจ้าตัวบอกว่ารสชาติดีกว่าเหล้าขาวและมันก็แพงกว่าด้วย ส่วนครีมหน้าขาวเนี่ยอยากจะฝากแฟนแฟนอายุ 36 แล้วอยากจะให้เขาสวยใสเหมือนดารา ฟังหน่อยนะคะ เสียงคนก่อเหตุ
ครั้งที่สาม
วอดก้าครับ
วอดก้าได้ไปกี่ขวด
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เนาะ
ครับ
แล้วไม่ได้เราก็เลยเจอยามไล่ก่อน
ครับ
เครื่องสำอางแตงโมเนี่ยเราเอาไปให้ใคร
ให้แฟนครับ
แฟนชอบเหรอ
ครับ
ตอนที่พี่เอาไปให้อ่ะพี่ไปบอกแฟนว่าไง
บอกว่าซื้อมาให้ครับ
แฟนเขารับไหม
ครับ
อ๋อเขายิ้มไหมน่ะตอนนั้นน่ะ
นี่นักข่าวก็ช่างถามว่าไปให้เขาเขายิ้มไหมล่ะ
อืม
<laughs> เขาก็ยิ้มนะคะ แต่ถ้ารู้ว่าแหมแฟนโดนจับแบบนี้น่าจะยิ้มไม่ออก มูลค่าความเสียหายที่นายสิงห์ขโมยไปนะคะ เป็นวอดก้า 4 ขวด คิดเงินก็ประมาณ 7,076 บาท ครีมหน้าขาวที่ขโมยไปประมาณ 120 ซอง ซองละ 39 บาท ก็คิดเป็นเงิน 4,680 บาท นี่ตั้งข้อหาลักทรัพย์ดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ครับ
คือเซเว่นก็จะมีซองเป็นครีมซองๆขายนะฉวยง่ายโอ้โห
ครีมซอง
อืม